<coughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้กระผมคนบ่มีเวียกคนเก่าครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ งานเคาท์ดาวน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองห้าหกหก สองห้าหกเจ็ด เนาะครับ ที่บริเวณ ประตูเมืองเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายครับ โอ้ถือว่า จัดยิ่งใหญ่พอสมควรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สองปีสามปีข้างหน้านะครับ อ๋อสามสองปีสามปีที่ผ่านมาครับบ่ผิด <laughs> มันเป็นช่วงโควิดเนาะครับมันก็บ่ได้มีแนวงานอย่างเนาะ มันก็ถือว่าอั้นมาพอสมควรละมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นมื้อที่สิบ ทำการปลดปล่อยนะครับ คนหลายแห่งพี่น้องบ่ต่างจากเทศกาลสงกรานต์ ถนนข้าวเหนียวเลยครับ นี่ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังก็เป็นรถไฟ ทางคู่ยกระดับนะครับ ของสถานีขอนแก่น ตอนนี้รถไฟกับเบิดไปแล้วครับเบิดตั้งแต่รถด่วน ซี เอ็น อาร์ ขบวนที่สองหก อีสานมัคคาเนาะ หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะเฮ้อ ในสำหรับตรงนี้ครับก็จะเป็นทางเข้างานครับแต่ผมคิดว่าคือสีบ่ย่างเข้าไปดอกเพราะว่าคนมาหลายแล้วย่านมันไปแออัดเบียดเสียดยัดเยียดกันครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับ อีกว่าจากกี่นาทีข้างหน้าก็สิมีการจุดพลุ เกือบประมาณ พันกว่านัดพุ่นละครับแปดร้อยเก้าร้อยหรือพันกว่านัดนี่แหละครับ ได้ยินเขามาวางสั่นเนาะ เขาก็สิสามารถมองเห็นได้ คือเก่าครับ หันไปทางทิศตะวันออกเนี่ยเขาก็สิเห็นอีเกืองครับ สวยงามขนาด แล้วมองนั่นก็สิเป็นริมรางสเตชันเนาะครับ เป็นร้าน ผับร้านบาร์ร้านนั่งชิวครับ บริเวณริมรางรถไฟครับ ใต้ ทางรถไฟยกระดับแล้วก็ทางรถไฟเก่าครับ ครับสำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ ซึ่ง มองนี่จะเป็นถนนศรีจันทร์ครับเพิ่นก็ได้ทำการปิดถนนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดแล้วครับ ที่ว่ามีการเตรียมงานมีการตั้งเวทีเนาะ ก็สิเปิดถนนอีกแค่หนึ่งกับวันที่หนึ่งมกราคมเวลาสิบสองนาฬิกาเนาะครับ ให้มีการ จัดเก็บของให้เรียบร้อยก่อนครับ ข้างในพูนแล้วก็มองเส้นท่านมองนี่ครับ ก็สิมีเวทีเนาะครับเวทีของ ศิลปินมาแสดงคอนเสิร์ต แล้วก็ทางขวามือแถวๆต้นคริสต์มาสมองนี่ก็สิเป็นร้านเบียร์เซ็นทรัลครับ ซึ่งจะต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมแล้วครับที่ว่าเป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ เอาละครับและแล้วช่วงเวลาอันตื่นตาตื่นใจกับกำลังใกล้สิมาฮอดครับอีกแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับทั้งพุ่นนะครับมีการจุดพลุแล้ว ทางเวทีไงโอ้มาแล้วครับพี่น้อง ปาด มาแล้วครับ รุ่นเป็นว่าดาวตกครับ <laughs> แปด เจ็ด หกนับถอยหลังแล้วครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์เอาอุดหูไว้ครับคู่สิมาแล้วอุดหูไว้ เอามาจากทางไหน โอ้ยชัยโย Happy New Year Happy New Year มาแล้วครับพี่น้อง ชัยโย สวัสดีปีใหม่สองห้าหกเจ็ด ขอให้เป็นปีที่ดีเด้อ โอ้พูดทั่วเมืองขอนแก่นเลยครับ Hola, feliz año nuevo เจเจ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับผมอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงกันครับ Happy New Year everyone. Hola a todos, buenas noches, feliz año nuevo. Ojalá que este año sea en bueno, en buen año para todos. Dale, dale. Fuego artificiales. เบิ่งกันยาวๆไปเลยครับบรรยากาศจุดพลุ โอ้เสียดายเนาะที่ว่าเพิ่นจุดแต่ทางพี่ บังเอิญว่าทางรถไฟยกระดับบังพอดีแต่ว่าก็บ่เป็นหยังภูมันสูงก็ดอก มีการจุดพลุทั่วเมืองขอนแก่นเลยครับ เออทางพี่เป็นมิตรดีครับพี่น้องบ่มีหอดภูบ่มีหอดหยัง โอเคครับเดี๋ยวผมพายางไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะกัน ได้ใกล้ชิด สวยงามขนาดครับพี่น้อง เป็นการจุดพลุทั่วเมืองขอนแก่นเลยครับ คนก็หลายเช่นกันครับตอนนี้เขาก็มาอยู่ใต้ทางรถไฟยกระดับแล้วครับ โอ้สุดยอดครับ สุโก้ยสุดยอด ปาด โอ้รู้สึกว่าสิมาจากทางเทศบาลนครขอนแก่นครับ เพิ่นกระดาษสี่จุดมา อยู่ในพื้นที่บริเวณเทศบาลนครขอนแก่นเลยครับโดยหลักเพราะว่ามันอยู่ทางพุ่นพอดีเนาะ ปกติก็สิอยู่ทางเส้นทันไปเลยครับ เอาเปิดแล้วเตี่ย เรียบร้อยครับพี่น้องก็จบลงไปแล้วครับสำหรับ การเคาท์ดาวน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อยู่บริเวณเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นก็ได้จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ปีสองพันยี่สิบสามกับพลาดพ้นไปที่เรียบร้อยแล้วกะ ปีสองพันยี่สิบสี่ กะสิพลาดมาเนาะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับสุภูสุคนครับพี่น้อง พูดเนี่ยกะถือว่ามีความสวยงามอยู่พอสมควรครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเออมันคือทรงหน่อยๆก็ปีก่อนๆแท้แต่ก็บ่เป็นหยัง ปกติสิมีการจุดอยู่แถวๆบริเวณ เส้นทางแล้วก็สวนเรืองแสงครับแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าสิมีผู้แค่เฉพาะหมอง เทศบาลนครขอนแก่นอย่างเดียวครับเอา อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะครับ การนำมา สู่ พ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะก ขอกราบขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ปีใหม่สองพันยี่สิบสี่นี่ก็ขอให้ทุกสิ่ง ทุกอย่าง เป็นไปตามที่หวังขอให้พ่อแม่พี่น้องประสบความสำเร็จใน สู่เรื่องสู่เรื่องสู่อย่างที่ว่า พ่อแม่พี่น้องหวังเนาะ